วัดเขาเอาแต่ชุดพวกนี้ฮะลงมันใกล้ออกพรรษาแล้ว วัดโรงเรียน
นี่ไงแล้วมันถ้าเต็มนี่เท่าไหร่เจ็ดหมื่นบาทนี่นะ
มีมิก ห้าเจ็ดหมื่นกว่าบาทฮะ อืมเจ็ดหมื่นกว่า
ครบ ไม่มีไมค์มีอะไรเนี่ย
ชุดเต็ม มีไม้พร้อมเลยไม้อย่างดี ทุกอย่างพร้อม
ประมาณนี้นะ
อันนี้ชุดเต็ม เจ็ดหมื่นฝ่า จำได้เคยเคยคุ้นคุ้น
เคยมาถามนั่นแหละเคยมาถามรอบหนึ่ง
ใช่ใช่เคยเคยมามาแล้ว วันนั้นก็ฟังชุดนี้เนี่ย
เออฝั่งชุดนี้
อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่เช็คชัวร์ๆไงว่าถ้าเต็มชุดมันจะเท่าไหร่
อืม เจ็ดหมื่นกว่าบาทฮะรวมมิกด้วยนะ
คือครบเลย
ครบเลยฮะ
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยเป็นตัวนี้เลย
ต้องไปหาอะไรเพิ่ม
ไม่ต้องไปทำอะไรละตัวนี้เลย ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน rack ก็ได้เปลี่ยน rack ก็เอา rack มีล้อ rack ที่ตัว จะใส่ล้อเป็น rack โรงแรมก็ได้
เดี๋ยวแค่ค่าน้ำมันให้น้องเขาก็ได้ กระบะคันหนึ่งไม่อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม
อยู่อยู่ได้
กระบะตอนแค่อันนี้ได้ไหมไม่พอหรอก
สี่สี่คูณสี่ฟอร์ดเมื่อวานที่เอาไปสี่คูณสี่ฟอร์ดนะนี่ฟอร์ดปะ
พอ
ใช่ฮะตัวนี้เขาซ้อนที่เอาไปจังหวัดตาก
อ๋อ
กระบะฟอร์ดเหมือนกันนะ แต่เขาซ้อนนะ
Lovers in the night, close your eyes. We don't know how to rhyme, but damn, we try.
เมื่อเช้าก็มาจากระยอง มาจากระยอง
มีส่วนนะ
รู้ว่า อ๋อบางปะมาเหรอเก้าอี้มาอีกตัวเด่นหนู
มีส่วนนะ
นะ
มีส่วนลงโฟเซนอยากมาดูแล้วก็
เดี๋ยว
อยากมาดู
ลูกค้ามาจากสุพรรณเอ๊ะอยู่สุพรรณอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่บางปะมา
อ๋ออยู่บางปะมาก่อนถึงสุพรรณเลย
ใช่ใช่
ก่อนก่อนถึงสุพรรณ
อ่ามันมันบางปะมามันจะเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณไปเลี้ยวขวาไปหน่อย
ใช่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 สุพรรณเดี๋ยวนี้เจริญ เจริญถนนหนทางดี
ครับ
เขาเทปูนนะเห็นไหม ปุ๊กขนาดนี้โอ้
ขนาดต้นไม้ยังทาสี
ถนนถนนเข้าไปนา
น่าดูชุดแบบไหนที่
ใจอยากจะได้เจบินเพราะว่าดูตู้แล้วมันเล็กไง
เอา เจบีนี่มันชุดโรงแรม
นั่นแหละ
เนี่ยชุดโรงแรม คาราโอเกะ เดี๋ยวลองฟังดูฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาจะไปเปิดร้านอาหารพอดีเดี๋ยวเขาจะให้ลูกชายเขามาเอา ไอ้ไอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นชุดโรงแรมเลย
อืม
ลองฟังดู
ใฝ่หาเธอ อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไป ไม่เข้าใจ กัดฟันยืนฝืนทรมาน แต่กำลังฝังใจผูกพัน คอยย้ำเตือนเดือนวันที่สัญญา ว่ารักกัน
ชุดนี้ตอนนี้มาแรงฮะเป็นชุดโรงแรม ลูกค้าส่วนใหญ่ มาดูชุดหมื่นห้าพันเก้าร้อยแต่เฮียต้อยก็ค่อยๆเปิดให้ฟังหมดนะสุดท้ายก็มาจบที่ชุด
จบที่นี่
จบที่ตัวนี้อย่างเดียวเลยฮะ
ใช่
อะไรหรือที่เธอใฝ่ฝัน อะไรหรือที่ฉันขาดไป บอกได้ไหมทำไมจึงทิ้งไป ไม่เข้าใจ ทิ้งทิ้งกันไปฉันคงจะลบลืมเธอสักวัน
Every time we say goodbye, when the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, letters in the sky.
Welcome to D J Rizky Irfananda and sixty-nine Project Perform Gempar Music.
You look at me, babe, I wanna play. I'll always remember us this way.
เอาชุดโรงแรมหมด แต่แต่ลูกค้าก็เพิ่มเป็นสเตอริโอ เอา power มาขับกลางตัวห้าสี่ห้า เพิ่มอีก สามพันสามร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ทำมาเพื่อมาให้ลูกค้าทำเป็นสเตอริโอเลยนะ จะขับกลางสิบสองนิ้วได้สี่ใบตัวห้าสี่ห้านี่ แต่ตอนนี้ก็เป็นสเตอริโอแล้วเป็นชุดโรงแรมแล้ว เจ๊ฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ แล้ว ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มาไม่สะดวกมาที่บริษัท ไม่สะดวกมาฟังนะ เสียงเป็นยังไงรับประกันให้ลูกค้าหน่อยฮะ
<coughs> ถ้าถ้าได้มีโอกาสมาฟังที่ ที่โรงงานนะ
อ่า
คือฟังด้วยหูตัวเองเนี่ย จะรู้ว่าเสียงมันดีจริงมันดีจริงอ่ะแล้วอันนี้ confirm confirm
ก็เนี่ยก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมา ไม่ไม่สะดวกมาก็จัดส่งไปให้เลยฮะก็จะใส่ rack ไปเป็นชุดนี้ให้ให้ใส่ rack ใส่ rack เดี๋ยวใส่ล้อให้
เพิ่มเพิ่มแหละ
เพิ่ม rack ก็จะรับประกันเรื่อง power ปีรับประกันเครื่องปรุงเนี่ยปีหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวแพ็ค แพ็คพลาสติกเลยอ๋อมีมีมีหลังคาไม่เป็นไรนะก็วันนี้ขอบคุณเจ้เจ้ใจถึง <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
ต้อง แสนก็ต้องซื้อซื้อขาไปใส่ ขาอย่างนั้นไปใส่
เอ็น เคหนึ่งหกห้า
เอ่อตัวตัวนี้เป็นตู้โรงแรมใบละ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ
สองใบสี่ใบ
น่าตอนนี้เป็นตู้โรงแรมนะ
ได้ไหม
จ้าเสียงเสียงดีดีดีอ่ะพ่อถวายน้ำก่อน
อ่าสาธุจ้ะ
ถวายน้ำก่อน
อยากได้อยากได้แหลกแบบเนี้ยชุดของมันเลยอะ
เป็นชุดของมันเลยก็ลงตัว
เล่นกลางแจ้งอะอาจารย์
นี่เลยเนี่ยเนี่ยตัวของโรงแรมมาสวย
เออน่ะ นั่นแหละ
ตัวของโรงแรม
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยขายชุดยังไงถ้าชุดกลางแจ้งนี่เกียร์
ให้ให้เฮียแนะนำหน่อย
แอมกะปี
แอมกับปีเนี่ยเท่าไหร่
แต่ถ้าอยู่ในชุดเนี่ย เอ่อถ้าอยู่ในชุดธรรมดาหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ทั้งลำโพงด้วย
ทั้งลำโพงด้วย
หมื่นห้าพันเออ
จะมี
อ่ะลองลองโยมโยมลองให้ผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออชุดมันดีหมื่นห้าพัน
เนี่ย หมื่นห้าพันเก้าร้อยจะเป็นชุดนี้แต่เราเอาเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์
อ่ะลองลองให้ผมลองให้ผมดูหน่อยกลางแจ้งก่อนเอากลางแจ้งก่อน
เสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ก็จะเพิ่มไปละห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองให้ผมฟังก่อน
อ่า
ลองลองชุดกลางแจ้งก่อน
เอากลางแจ้งเป็นชุดนี้นะ
ใส่ไป
สองคูณสอง
ฉันไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกลช่วยกัน ได้ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่ไหนอยู่สักฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอ นี่ไงคำว่ารักขอบคุณค่ะ ที่เธอรอฟัง ได้ยินไหม
เปิดโชว์อยู่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปิดอย่าเปิดให้ให้ให้ ตัวนี้เป็นชุดหมื่นห้าพันเก้าร้อยก่อนนะ นี่เอากลับที่สีสีสะเกตเลยเหรอ
จ้าศรีสะเกษแล้วนี่
สีสะเกตเลยเหรอ
ไว้เวลา สันสรรค์กันทีก็
หมื่นห้าพันเก้าร้อยนะ จะเป็นเสียงกลางสามร้อยวัตต์แต่ถ้าเอาเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์เดี๋ยวเปลี่ยนได้ฮะตัวนี้สี่ร้อยวัตต์เพิ่มไปละห้าร้อยถ้าเสียงกลางโรงแรมก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนได้ฮะ ทั้งชุดมีมี power ด้วยมีปีด้วยนะ
แค่สองชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ พร้อมสายเลยนะพร้อมเปิดเลย
พร้อมสายพร้อมอะไรหมด
ถอดได้ฮะถอดได้พร้อมเปิดเลยฮะสายเสยมีให้พร้อมเลย พร้อมทุกอย่างครบทุกอย่าง
มาน้องฟังของความหา ให้สดใส แต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ยากจน คนบ่ มี ไอ้อยากหาเงินทองไปขอแต่งกระดอก
สี่ร้อยวัตต์ก็เพิ่มไปละห้าร้อย
ให้น้องคนดี
จะเอาเสียงโรงแรมโรงแรม